สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่คุณพี่ชื่ออะไรคะ
พี่วิไลพี่วิค่ะ
ค่ะพี่วินะคะพี่วิเข้ามาสัมมนา ก่อนที่เข้ามาสัมมนาเนี่ยคุณพี่วิทำอาชีพอะไรคะ
เป็นแม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้านแล้วมาสัมมนาเรื่องการตลาดออนไลน์ขั้นสูงนะคะของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเออเพื่ออะไรคิดว่าจะเอาไปทำอะไร
ที่ต้องการที่จะขายสินค้าออนไลน์บางตัวอยู่อะค่ะแล้วก็ต้องการพื้นฐานเกี่ยวกับการขายออนไลน์แล้วก็
ค่ะ
จะได้เอาไปปรับใช้ในการขาย
ค่ะ ค่ะมาหาวิธีการยิง ad นั่นเองนะคะทีนี้แล้วหลังจากที่สัมมนามาวันกว่าๆนะใกล้จะจบแล้วพี่วิได้อะไรไปบ้างรู้สึกว่ายังไงบ้าง
รู้สึกว่า ได้รวบรวมความคิดว่าต้องทำยังไงพื้นฐานมันมาแล้วก็ วิธีการขั้นตอนเป็น step step ว่าต้องทำยังไง
ค่ะ ค่ะเอาไปใช้ได้จริงไหมคะ
คิดว่า
ดูแล้ว
ใช้ได้ค่ะคิดว่าใช้ได้
ใช้ได้เนาะค่ะแล้วก็ฝากถึงผู้ที่สนใจคอร์สของเราอะค่ะว่าควรจะแบบมาดีไหมเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ๋อ
ค่ะ
ก็ถ้าคนที่คิดว่าจะอยู่ในออนไลน์แล้วคิดว่าน่าจะต้องเข้ามาเรียนเพื่อศึกษาเพิ่มเติมเพราะว่าการที่เราไปศึกษาเองเนี่ยบางทีเราไม่ได้ความคิดที่รวบยอดว่าควรจะทำยังไงเป็น
อืม
step
อืมอืมอาจจะทำผิด
แต่ถ้ามีคนแนะนำเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราต้องเป็นยังไงต่อไปขั้นตอนยังไงเนี่ย
ค่ะค่ะจะได้ไปถูกทางแล้วก็สำเร็จได้ง่ายๆนะคะขอบคุณพี่วิไลมากค่ะสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ